สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเจอกันอีกเช่นเคยนะ ทางช่อง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือน อีกเช่นเคยนะครับเป็นเพียงการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมีคลิปใหม่ๆก็จะได้รับรู้ทันท่วงทีนะครับ บางงวดบางครั้งแอดอาจจะ ลงคลิปให้ไม่มากนะครับแต่บางครั้งแอดก็จะลงให้พอสมควรนะครับก็ การันตีว่า รับรองว่าได้ตัวเลขกันแน่นอนเนาะ เพราะว่า แอดก็มีภารกิจอยู่ พอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ทิ้ง ทางช่องสมาชิกนะครับ เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับมีอะไรปรึกษาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ ไม่มีการ เรียรายไม่มีการ เรียก นะครับ ในการ ให้ตัวเลขนะครับ มาดูสูตร หลักหน่วยบนนะครับสูตรหลักหน่วยบนเทียบชน4สูตร สูตรที่5เป็นสูตรที่คัดนะครับให้ตัวเลขน้อยลงนะครับ มาดูกันนะครับ วันนี้ สูตรหลักหน่วยค่อนข้างที่จะเป็นไปในทาง ที่ดีนะครับเป็นไปในทางเดียวกันนะครับหลักหน่วย ก็คือน่าสนใจเข้าชน4สูตรถึง5สูตรเลยนะครับก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขที่แอดแต้มสีไว้เนี่ย เขาชนทั้งหมดเลยเนาะ ที่ผ่านมาหลักร้อยหลักสิบเราชนแค่3สูตร4สูตรนะครับ ไม่ชนเยอะนะครับแต่ว่าหลักหน่วยที่น่าสนใจนะครับ มาดูเริ่มต้นจากสูตรแรกนะครับสูตรแรกเดิน50กว่างวด53งวด คำนวณได้5 8 9 0 2 3อันนี้เป็นสูตร6ตัวทั้งหมดที่นำเสนอนะครับสูตรมาตรฐาน สูตรที่2 52งวด9 1 3 4 5 6สูตรที่3 9 0 2 4 5 7สูตรที่4 1 3 4 5 7 8นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขชน4สูตรเลยนะ เลข5ตัวเน้นเลยนะครับตัวเน้นเลย หรือใครไม่ชอบก็จะเป็นตัวรองชน3สูตรก็จะมีเลข3เลข4เลข9เลข3 1 2 3เลข4 1 2 3เลข9 1 2 3เพราะฉะนั้นหลักหน่วยจะชนแค่4ตัว ที่เน้นๆนะครับที่เน้นๆนะ ที่เน้นขึ้นมา ทีนี้ มาดูสูตร คัดเฟ้นมาอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตรที่5ก็ยังชนอยู่ที่เลข5เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น5สูตรชน5นะครับ ทั้งหมด5สูตรชนที่เลข5นะครับ25งวดผ่านนะครับ งวดที่26ก็4 5 6 7 8 0แต่ถ้าเทียบชนในตัวรองขึ้นมาอีกก็จะเป็นเลข4นะเห็นไหมลูกศรนี่4จะชนอยู่ที่4สูตรนะครับ4สูตร ส่วนเลข5ชนที่5สูตรนะครับ เลข3ก็ยังอยู่ที่3สูตร9 3สูตร7นะครับ7นี่ชน3สูตรนะ8ชน3สูตรนะครับ0ก็ชน3สูตรนะครับเพราะฉะนั้น ตัวที่น่าสนใจมีอยู่2ตัวนะครับสำหรับหลักหน่วยบนนะ แต่ตัวที่เด่นที่สุดก็คือเลข5นะครับตัวนี้นะ ตัวที่ชนเยอะที่สุดคือเลข5รองมาคือเลข4นะถึงวันนี้4จะอยู่ในหลักหน่วยเหมือนเดิม ก็ลองพิจารณากันดูเผื่อใครชอบนะครับแต่ก็ขอ เน้นไปทางเลข5ตามสูตรแล้วกันเนาะ ส่วนตัวเลข4เป็นตัวรองเลข3ก็เป็นตัวรองไป9ก็เป็นรองไปเนาะ อันนี้สูตรมาตรฐานเขาคัดมานะครับ อันนี้มาตัดก็จะ4ก็ยังเด่นอยู่5ยิ่งเด่นเข้าไปใหญ่เนาะสำหรับหลักหน่วย ก็ประมาณนี้นะครับทีนี้ในคลิปนี้ นะครับ แอดก็จะ จับชุดให้เลย นะสรุปให้เลยนะ ใน คลิปนี้เลยอาจจะยาวนิดนึงนะ สำหรับ2ตัวบน3ตัวบนที่น่าสนใจ นะครับ สรุปก็คือ แอดจะใช้เฉพาะเลข5ในหลักหน่วย แล้วก็หลัก10ก็จะใช้ตัวที่ชน มี2 5 8 2 3 5 8หลัก10นะ ส่วนหลักหน่วยกันไว้ก็คือเลข4นะ ไม่แน่ใจว่าแอด จะพลาดตรงไหนหรือไม่เพียงแต่ว่า แอดจะใช้ วิธีการของแอดเองนะ ตัวที่จับชุดไว้2 5 3 5 5 5 8 5ตัวกันก็คือ54สำหรับ2ตัวบนนะ2ตัวบนตรงๆส่วนหลักร้อย2กับ7ก็จะนำมาจับคู่ชุดไว้ตรงนี้ตรงๆก็เป็น2 3 5ที่เน้น7 3 5ที่เน้นนะครับ2ชุดนี้ มาจากไหนเดี๋ยวมาดูกัน10หน่วยเราเนาะ ส่วน2 2 5 2 5 5 2 8 5 2 5 4 7 2 5 7 5 5 7 8 5 7 5 4เนี่ยก็ นำพวกนี้จับคู่ชุด ก็ลองดูนะครับว่าตัวเลขที่น่าสนใจมาจากไหน ในคลิป10หน่วยบนเนี่ย คลิปที่แล้วก่อนนี้นู้นนะครับ เรามาเทียบชนปักหลักเห็นไหมที่แอดเคยบอก เขาจะชนอยู่ที่35นะครับ ตอนแรกเทียบชนแอดลองเทียบชนกับ10หน่วยเขาจะชน2ชุดนี้ ทีนี้มาดูเทียบกับปักหลักเนี่ย0กับ2ไม่เข้าเกณฑ์นะครับไม่เข้าเกณฑ์ก็เหลือ3553ชุดเดียวนะครับแล้วก็มี54ตัวกันด้วยนะครับเนี่ย มี54ตัวกันด้วย มี54ตัวกันด้วยเพียงแต่ว่า ถ้าตามหลักของเราเราก็เน้นไปที่ตัวที่ชนเยอะที่สุด ก็จะเป็น35หรืออาจจะเป็น53ได้เพียงแต่ว่าเลข5เขาชนในหลักหน่วยเยอะที่สุดแอดก็เลยตีเป็น35นะครับ ถ้าเป็น53มันก็ไม่เหมาะ นะครับ53มันไม่เหมาะ แต่ตัวนี้ทำไมถึงเป็น54ถ้าเป็น45ล่ะ ในหลัก10เลข4ไม่มีชน นะ มีแต่หลักหน่วยนะครับ มีแต่หลักหน่วย เพราะฉะนั้นแอดก็เลยตีเป็น54นะครับ ก็เลยยืนยันฟันธงอยู่ที่ตัวที่เน้นที่สุดก็คือ35สำหรับงวดประจำวันที่17มกรา นะครับบน ตรงๆนะจริงๆมี5ชุดเนี่ย ก็ไม่มากไม่มายนะครับคัดเน้นไป5คู่ชุดนี้2 5 3 5 5 5 8 5 5 4ถ้าเป็น3ตัว นี่ตัวที่เน้นที่สุดก็คือ35 2ชุดนี้ ส่วน จะเน้นไปทาง235หรือ735แอดจะให้ดูใน แต้ม3ตัวบนนะ แต้ม3ตัวบน แต้ม3ตัวบนแอดทำไว้ ต้องขออภัยเพราะว่ายังไม่ได้ ลงเล่ม แต้ม3ตัวบนเขาจะมีแต้ม ชน2สูตร2 5 7นำ2 5 7มาตัดดูซิว่าตัวไหนที่น่าสนใจแต้ม2 3ตัวบนนะ2 5 7คือแต้ม3แต้มรวม3ตัวบน เราก็มาดู5 6 7 8 9 10นี่ไม่เข้าเกณฑ์แล้วไม่เข้าแต้ม7 10 5โอ้นี่เต็มเต็มเลยนี่735นี่แต้ม5นะครับนี่แต้ม5เลย ตัวนี้น่าสนใจเลยนะชุดนี้นะ เน้นไปได้เลยเนี่ย ดูซิจะมาไหม ขีดเครื่องหมายถูกให้แล้วนี่735ตรงๆจะมาไหมในงวดนี้นะครับสำหรับ3ตัวบน5 6 7 8 9นี่ก็ไม่เข้าแต้ม12อันนี้255นี่พอไปได้นะพอไปได้นะ ที่เป็นชุดรองแต่255นี่ก็เข้าแต้ม3ตัวบนนะ อันนี้ก็แต้ม5เหมือนกันนะครับนี่285นี่ นะ อันนี้ แต้ม1ก็ไม่เข้าเกณฑ์ อันนี้ แต้ม4 725แต้ม4ก็ไม่เข้าเกณฑ์ อันนี้เข้าแต้ม7 755ก็พอได้นะครับ พอได้นะ อันนี้แต้ม0นะครับ ก็ไม่เข้าเกณฑ์ อันนี้ก็แต้ม6ไม่เข้าเกณฑ์เพราะฉะนั้นตัวที่น่าสนใจ มีอยู่1 2 3 4ชุดนี้4ชุดนี้ ชุดรองก็จะเป็น25 755แล้วก็285ส่วนตัวเน้นที่สุดก็คือ นี่735นะ735น่าสนใจมาก ก็ลองนำไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ เมื่อเทียบแล้วก็แมทกับหลายๆสูตรแล้วเนี่ยตัวนี้เด่นที่สุด ก็ขอ ให้มาตามที่เราวิเคราะห์ตามที่เราคำนวณนะครับหวังอยากจะให้ทุกท่านได้มีโชค มี เงินทองใช้ร่วมกันนะครับขอท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนสวัสดีครับ